จากราคาปกติราคาเรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ขายครับ เจ้าของมาเอง บริษัทมาเอง ลดกระหน่ำเปิดตัวท้าใจกันร้อยสายร้อยท่านแรกจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย แพงไป แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ก็ไม่ขาย ร้อยสายร้อยท่านแรกเป็นเจ้าของไปเลยในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอย้ำนะฮะนาฬิกาที่อยู่ในข้อมือของผมในขณะนี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เปิดตัวให้เป็นเจ้าของจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าของมาเองเหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะฮะเราส่งให้ที่บ้านเลย ช่วยค่าจัดส่งด้วยนะครับ ค่าจัดส่งแค่ สองร้อย บาท สองร้อย บาทนี่ไม่ได้ไปไหนนะท่านผู้ชม เพราะว่า สินค้ามีปัญหาภายใน เจ็ด วัน เราจะเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยครับ โอ้โห แล้วจะรับประกันนะฮะถึง หนึ่ง ปีเต็ม ถ้าสินค้ามีปัญหาที่ใช้ไปภายใน หนึ่ง ปีเนี่ย ทางบริษัทซ่อมฟรีค่าแรงออกแค่ค่าอะไรตามความเป็นจริงเท่านั้นครับ โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมครับ ใครกำลังมองหานาฬิกานะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ เป็นนาฬิกาที่เอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดดเด่นมาก หน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยนะฮะ ไปดูหนังไปฟังเพลงไปประชุมไปสัมมนาเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สุดเลิศหรู เวลาที่ใส่ในข้อมือของเรานี่นะฮะทำให้ดูดีมีระดับในมาตรผู้นำเช่นนี้เลยแหละครับท่านผู้ชมครับ ไม่พอนะครับท่านผู้ชมครับ เขาสามารถ โดนน้ำได้ครับ ใส่ล้างไม้ล้างมือ ใส่ทำงานได้อย่างมั่นใจกับนาฬิกาแบรนด์เนมยี่ห้อดัง แชมป์คอร์สซึ่งโลโก้เป็นรูปตัวหมา รับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับนาฬิกาแบรนด์เนมแชมป์คอร์สเนี่ยเข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วครับ วันนี้นะฮะตั้งใจจะเปิดตัวขายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเจ้าของมาเอง แล้วก็ขอรับใช้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาถึง สิบห้า ปีแล้ว วันนี้มาฉลองครับ เจ้าของมาเองจะขายเท่าไหร่ก็ได้ วันนี้ก็เลยขอแบบขายถูกๆ เพื่อเอาไปเป็นค่าใช้จ่าย ให้พนักงาน ให้ค่าแพ็ค ให้ค่าสื่อ เล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่ว่าต้องโทรให้ติดนะท่านผู้ชม ต้องโทรให้ติด โทรให้ทัน ร้อยสายร้อยท่านแรกเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ขาย หนึ่งพัน แพงไป แปดร้อย ก็ไม่ขาย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ไม่ขายครับ โทรติดมาที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ ให้เป็นเจ้าของไปเลย ในราคาเพียง ส มร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดังนั้นนะครับรีบโทรมาด่วนที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า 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 ด่วนเลยนะครับราคานี้ไม่ใช่ราคาขายนะครับพ่อแม่พี่น้องเราขออนุญาตนะครับขอสงวนสิทธิ์ในการจัดรายการเนี่ย แค่ร้อยสายร้อยท่านแรกต่อวันนะฮะ ถ้ายังเห็นรายการอยู่เนี่ยโทรมาได้เลยที่เบอร์ขึ้นหน้าจอแต่ถ้ารายการจบไปแล้วไปร้องหาราคานี้ไม่ได้นะฮะดังนั้นครับครั้งหนึ่งในชีวิตใครเห็นว่าสวยใครเห็นว่าดีใครเห็นแล้วอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตเนี่ย เงินแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอกแล้วว่าไม่ใช่ราคาขายแต่ต้องการ ให้จากใจของผมให้เป็นของขวัญเอาไปเทสทดสอบกันดูสวยหรูอย่างเงี้ยกันน้ำและที่สำคัญครับหน้าปัดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดดเด่นมากไม่ใช่ของโหลนะฮะต้องสั่งทำนะครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับท่านผู้ชมครับเอาละฮะ รีบโทรมานะครับแล้วก็บอกชื่อที่อยู่บ้านเลขที่หลังจากนั้นนะฮะพนักงานของเราก็จะส่งสินค้าไปให้ที่บ้านแล้วท่านสามารถชำระค่าสินค้าได้เลยนะครับบอกแล้วว่าราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่วันนี้ หนึ่งพัน ไม่ขาย เก้าร้อย แพงไป แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ลดให้อีกครับเหลือแค่สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะฮะเราส่งให้ที่บ้านแล้วท่านชำระ ค่าสินค้าที่บ้านได้เลยสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็ช่วยค่าจัดส่งหน่อย ค่าจัดส่งสองร้อยบาทสองร้อยบาทนี่มันเป็นรายการทีวีที่มาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่านี่ครับท่านผู้ชมเขาเอาไปให้แพ็คด้วยกล่องอย่างดีเฉพาะกล่องอย่างเดียวนะท่านผู้ชมก็ราคาเป็นร้อยแล้วแล้วให้ทั้งนาฬิกานะฮะนี่นะ ให้ทั้งกล่องอย่างเงี้ย แค่สามร้อยเก้าสิบเก้าพอเปิดมาเจอนาฬิกาสุดสวยหรูอย่างเงี้ยมันคุ้มค่ามากนะท่านผู้ชมไปร้องหาราคานี้อีกที่ไหนก็ไม่ได้นะนี่นะฮะหน้าปัดของเขานะครับหน้ากล่องของเขานี่จะมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยสุดสวยหรูอย่างนี้เลยเห็นไหม ดังนั้นนะครับช่วยค่าจัดส่งหน่อยสองร้อยบาทสองร้อยบาทนี่ไม่ได้ไปไหนท่านผู้ชมผมกราบแทบเท้าทุกท่านแล้วนะครับขอความกรุณานะฮะเขาจะเอาไปเป็นการรับประกันเวลาสินค้าแตกหักพังเนี่ยภายในเจ็ดวันเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยเห็นไหมสบายใจได้ครับแล้วภายในหนึ่งปีใช้ไปนานๆเนี่ยท่านผู้ชม เขาก็ซ่อมให้ฟรีค่าแรงเราจ่ายแต่ค่าอะไรตามความเป็นจริงเท่านั้นเองครับและผมขอกราบเท้าทุกท่านนะครับเมื่อโทรมาสั่งแล้วเนี่ยผมดีใจมากเพราะว่าท่านรักและศรัทธาในการทำงานของผมผมก็รีบส่งสินค้าไปให้เมื่อส่งสินค้าไปให้ที่บ้านเนี่ย ช่วยรับสินค้าด้วยนะฮะอย่าให้ของตีกลับมานะฮะเพราะผมเดือดร้อนบริษัทเดือดร้อนต้องมานั่งจ่ายค่าจัดส่งให้กับบริษัทขนส่งอย่างเงี้ยมันคิดกล่องละสองร้อย สองร้อยเนี่ยแย่ครับดังนั้นนะครับอย่าสร้างบาปอย่าสร้างเวรกรรมกันเลยนะฮะรักผมศรัทธาผมผมส่งของไปให้ท่านรับของผมกราบแทบเท้าเลยครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงดังนั้นนะฮะอ้าววันนี้นะฮะรอกันมานานแล้วก็บอกว่าคุณผู้ชมช่วยจัดรายการนำนาฬิกาที่หน้าปัดมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเงี้ยนะนะฮะแล้วก็ต้องล้างไม้ล้างมือกันน้ำได้อย่างเงี้ยเอามาจัดรายการให้หน่อยในราคาแบบไม่ถึงเก้าร้อยผมบอกว่า อืม ระดับเจ้าของมาเอง เจ้าของมาเองเนี่ยมันต้องต่ำกว่าราคาเก้าร้อยแต่ว่าให้ไม่ได้ทุกคนให้ไม่ได้ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องต้องกราบเท้าขอขมาใครโทรมาทันเอาไปเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกล่องสุดสวยหรูอลังการอย่างนี้เลยนะฮะบอกแล้วว่าจากราคาเต็มเปิดตัวกันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่วันนี้ หนึ่งพัน ไม่ขาย เก้าร้อย แพงไป แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ไม่ขายร้อยสายร้อยท่านแรกโทรมาติดให้เป็นเจ้าของไปเลยครับแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทช่วยค่าจัดส่งสองร้อยบาทเท่านั้นเองส่งของให้ที่บ้านแล้วค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับถ้าท่านเห็นว่าสวยถ้าท่านเห็นว่าดีเห็นแล้วอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้เราเหนื่อยมาเยอะเงินแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าให้รางวัลชีวิตไปเถอะครับแล้วเราเก็บรักษาไว้ให้ดีนะฮะ หลายปีผ่านไปเนี่ย เขาไม่ผลิตแล้วเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ราคามูลค่าทางใจก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นเก็บสะสมไว้ครับเก็บสะสมไว้ เอาไว้ดูเวลาก็สุดสวยหรูเนี่ยดูสิครับถ้าเกิดผมไม่มีนาฬิกาใส่เนี่ยมันก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งดังนั้นวันนี้ไปหาซื้อที่อื่นไม่ใช่ตอนออกอากาศก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่แพงเลยครับพ่อแม่พี่น้องแต่วันนี้ก็ยังให้ไปในราคาแค่สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเจ้าของมาเองถ้าเจ้าของไม่มาเองราคานี้ไม่ได้นะฮะเฉพาะกล่องเนี่ย เฉพาะกล่องอย่างเดียวก็เป็นร้อยแล้วไม่ได้โกหกนะฮะคนอย่างผมเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะอดอย่างเสือดีกว่าอิ่มอย่างสุนัข <laughs> เพราะฉะนั้นครับวันนี้นะฮะผมพูดอะไรไปเนี่ยคือเรื่องจริงนะฮะดูดิครับให้กล่องอย่างสวยงามอย่างเงี้ยเป็นของขวัญของฝากได้เลยหน้าปัดก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างนี้ด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมครับพอเปิดกล่องมาแอนแอน ว้าวดูครับ ปิ้งเจอนาฬิกาอย่างนี้โอ้โห สุดสวยหรูอลังการงานสร้างครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับเอ้ารีบโทรมารีบโทรมาครับ ตอนเช้าๆอย่างนี้นะฮะเราให้ท่านเป็นเจ้าของไปวันนี้ออกอากาศกันยังมีให้ท่านเป็นเจ้าของอยู่ถ้ารายการหมดแล้วรายการจบแล้วของหมดแล้วเนี่ย ขายราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ไม่แพงแต่วันนี้เหลือแค่ หนึ่งพัน ไม่ขาย เก้าร้อย แพงไป แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ก็ไม่ขายโทรติดร้อยสายร้อยท่านแรกเท่านั้นนะฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ทั้งกล่องได้ทั้งนาฬิกาที่สุดสวยหรูอย่างนี้เลยนะครับว้าวเปิดนะครับนี่มีนาฬิกาอยู่ในนี้ครับจะได้ให้ของขวัญกับผู้ใหญ่กับคนที่ท่านรักดังนั้นนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับเอาละครับรีบโทรมาด่วนนะฮะรีบโทรมาด่วนที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า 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 ด่วนเลยนะครับราคานี้ไม่ใช่ราคาขายนะครับพ่อแม่พี่น้องเราขออนุญาตนะครับขอสงวนสิทธิ์ในการจัดรายการเนี่ย แค่ร้อยสายร้อยท่านแรกต่อวันนะฮะ ถ้ายังเห็นรายการอยู่เนี่ยโทรมาได้เลยที่เบอร์ขึ้นหน้าจอแต่ถ้ารายการจบไปแล้วไปร้องหาราคานี้ไม่ได้นะฮะดังนั้นครับครั้งหนึ่งในชีวิตใครเห็นว่าสวยใครเห็นว่าดีใครเห็นแล้วอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตเนี่ย เงินแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอกแล้วว่าไม่ใช่ราคาขายแต่ต้องการ ให้จากใจของผมให้เป็นของขวัญเอาไปเทสทดสอบกันดูสวยหรูอย่างเงี้ยกันน้ำและที่สำคัญครับหน้าปัดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดดเด่นมากไม่ใช่ของโหลนะฮะต้องสั่งทำนะครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดนะครับและต่อไปนี้นะฮะเราจะเทสทดสอบความแข็งแกร่งของนาฬิกานะครับถ้าเป็นนาฬิกาไม่มีคุณภาพนะฮะผมเคาะโต๊ะไปอย่างนี้นะครับกระจกจะต้องแตกเข็มจะต้องหลุดนะฮะวันที่จะต้องพังแต่ท่านผู้ชมเห็นด้วยตาแล้วว่าเขาก็ยังเดินปกติอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้กระจกกันรอยขูดขีดได้อย่างมั่นใจด้วยนะครับตัวเครื่องนะครับเป็นเครื่องจากญี่ปุ่นเลยนะฮะคุณภาพญี่ปุ่นวันนี้เลขเก้าก็เป็นเลขเก้าแห่งความที่แบบว่าเป็นผู้นำแล้วก็โลโก้เป็นโลโก้ม้าแห่งความคึกคักม้าแห่งการแข่งขัน วันที่นะครับดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนเลยนะฮะมีพายน้ำไว้ดูเวลาในกลางคืนได้ด้วยและที่สำคัญครับด้านหลังนะครับของแท้จะต้องมีโลโก้เป็นรูปตัวม้าอย่างนี้ด้วยนะฮะเอาละครับสรุปนะฮะนาฬิกาที่ท่านเห็นอยู่หน้าจออยู่ในขณะนี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดนะครับมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยสุดสวยหรูแล้วก็ไม่เป็นสองรองใครสั่งทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับมีเลขเก้าแสดงถึงมาตรแห่งการเป็นผู้นำนะฮะแล้วก็โลโก้ เป็นรูปม้าม้าแห่งการแข่งขัน ม้าแห่งความคึกคัก มีวันที่ดูด้วยเลนส์ขยายอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีพรายน้ำไว้ดูเวลาในตอนกลางคืนนั่นเองนะฮะเหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะสวมใส่ออกงานสังคม ไปดูหนังไปฟังเพลงไปทานเลี้ยง เป็นหนึ่งเดียวที่ไม่เป็นสองรองใคร ภายใต้แบรนด์เนมชื่อดังแชมป์คอร์สรับใช้พ่อแม่พี่น้องมาถึง สิบห้า ปีแล้วนะครับ สวยครับทนครับนี่นะฮะกระจกก็ไม่แตกง่ายๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าท่านเห็นว่าดี เห็นแล้วชอบ เห็นแล้วอยากได้ อยากให้รางวัลชีวิตวันนี้ รีบเป็นเจ้าของก่อนก่อนที่จะหมดนะครับ ปกติราคาเราตั้งใจจะเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้เจ้าของมาเอง ร้อยสายร้อยท่านแรกเป็นเจ้าของไปเลยครับ ไม่ถึง หนึ่งพัน ไม่ถึง เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ก็ไม่ขาย ร้อยสายร้อยท่านแรกโทรติดที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ เป็นเจ้าของไปเลยในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งของให้ที่บ้านก่อน แล้วค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลย ช่วยค่าจัดส่งหน่อย สองร้อย บาท สองร้อย บาทไม่ได้ไปไหน สินค้าแตกหักพังภายใน เจ็ด วัน เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยครับ และใช้ไปภายใน หนึ่ง ปีถ้ามีปัญหา เราซ่อมฟรีค่าแรงจ่ายแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะฮะ เอาละครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ให้รางวัลชีวิตวันนี้ก่อนที่จะหมดกับนาฬิกา เอกลักษณ์ของความเป็นไทย วันนี้ให้เป็นเจ้าของในราคา เปิดตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งให้ที่บ้านแล้วค่อยจ่ายเงินที่บ้าน ช่วยค่าจัดส่งแค่ สองร้อย บาท รายการทีวีทุกช่องนะฮะของเรานะฮะ ของบริษัทเราท่านก็รู้แล้วว่าค่าจัดส่งนี่เหมาจ่ายกันแล้ว สองร้อย เพราะว่า สองร้อย นี่เอาไว้เวลาประกันเครื่องครับ เครื่องแตกหักพังมีปัญหา เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยครับ เอาละครับ ผมภุชงค์ สิริธัญผลนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง รวยรวยรวย